เพราะเรายังไม่เชื่อว่ามันจะมีทหารที่ให้สัจจะแล้วเนี่ยทหารเขาไม่ทำกันไงถึงตอนแรกถึงว่าเอ๊ะขอต้องตรวจก่อนที่สักวันสองแต่นี้พอไม่ต้องถึง2
ครับ
วันหรอกพอวันเดียวเราก็รู้แล้วว่า มันผิดปกติแล้วแบบนี้ ถ้าอย่างนี้มันตั้งใจแล้วไม่ใช่บังเอิญลืมไว้แน่นอน ทำไมกองทัพที่2และกองทัพบกเนี่ยไม่ได้ฟันธงสักทีเดียวตั้งแต่แรกเพราะเราไม่คิดว่ามันจะมีการกระทำในลักษณะแบบนี้
ครับ
วิธีแบบนี้เขาจะไม่ค่อยใช้กันหรอกในการสงครามปัจจุบันใช่ถึงแม้มันจะเป็นความรุนแรงแต่มันเป็นความรุนแรงที่ต้องมีความสง่างามในตัวมันด้วยยังไงเราก็ต้องเล่นอยู่ในกติกานะครับบางครั้งเนี่ยอาจจะไม่ดูไม่ทันใจพี่น้องประชาชนนะหรือกองเชียร์แต่ว่าเราเองต้องชนะสงครามไม่ใช่ชนะแค่บางศึกเล็กศึกน้อยไงไม่งั้นเดี๋ยวเราไปแพ้ ในบางเวทีหรือเราอาจจะมันอาจจะถูกหยิบยกหรือมันอาจจะเป็นเหตุข้ออ้างในประเด็นอื่นๆซึ่งเราต้องรอบคอบแล้วก็ต้องค่อนข้างละเอียดถี่ถ้วนทหารเราถึงใช้คำว่ามันก็ค่อยๆยกระดับแล้วก็เพิ่มระดับไปตามความเหมาะสมมันมีเขาเรียกมันมีกติกาของมันอยู่เอาละถึงแม้ใครจะนอกกติกาบ้างเราก็ยังเชื่อว่าในกติกาเราก็สามารถจะเอาชนะได้ครับมันมีรูปแบบและวิธีการของมันอยู่ต้องเชื่อมั่นกันแล้วก็ไว้วางใจแล้วให้กำลังใจกันครับ
ครับ